ความเชื่อผิดๆที่หลายคนมองต่อคนที่เป็นโรคซึมเศร้า จะไม่สู้ อ่อนแอ มองโลกในแง่ร้าย เปราะบาง เป็นต้น ความเข้าใจผิดๆเหล่านี้ทำให้ทำร้ายผู้ป่วยเป็นอย่างมาก ซึ่งไม่ควรทำ
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้เราควรทำความเข้าใจว่าโรคซึมเศร้าคืออะไร ตัวเองเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ และวิธีเพิ่มกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะคะ
หากคุณสงสัยว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าที่ไม่ได้รับการรักษามีอัตราฆ่าตัวตายสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาการหลักมีอารมณ์เศร้า อารมณ์เบื่อ อาการร่วมด้วยคือการกิน เบื่ออาหารบ่อย การนอนนอนไม่หลับ พฤติกรรมเชื่องช้ากระวนกระวาย ร่างกายอ่อนเพลีย เป็นต้น โรคซึมเศร้าคืออะไร โรคซึมเศร้าเป็นโรคทางจิตเวชด้านความผิดปกติทางอารมณ์ที่พบได้บ่อย สาเหตุหลักเกิดจากความผิดปกติสารเคมีในสมอง สาเหตุอื่นๆ เช่น พันธุกรรม สารเสพติด หรือการสูญเสียคนที่รักไป ห้าวิธีเพิ่มกำลังใจให้ตัวเอง หนึ่ง นึกถึงคนในครอบครัว คนที่เรารัก สอง มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เช่น ศาสนา เป็นต้น สาม สร้างกำลังใจให้ตัวเอง สี่ ชื่นชมตัวเองบ่อยๆ ห้า หาคนที่คอยให้กำลังใจเรา
สี่ กำลังใจ ทำอย่างไรไม่ให้หมดหวัง หนึ่ง ตั้งสติและพยายามดำเนินชีวิตตามปกติที่เคยทำ หยุดความคิดฟุ้งซ่านในขณะนั้น สอง สร้างกำลังใจให้ตนเอง ฉันต้องอยู่ให้ได้ ไม่อยากให้คนรอบข้างเป็นทุกข์ไปด้วย สาม ดูแลตนเองในภาวะเบิร์นเอาท์ พยายามแบ่งงานให้ตรงเวลา หากงานที่ต้องทำยาก ให้แบ่งงานเป็นส่วนต่างๆ แล้วก็บอกตัวเองว่าให้ทำงานให้เสร็จ สี่ ท้าทายความคิดของคุณเอง เริ่มสำรวจความคิดในทางลบ แล้วเชื่อมั่นว่าคุณต้องทำให้ได้ และปรับความคิดให้เป็นบวกมากยิ่งขึ้น
จากที่ได้ฟังคลิปวิดีโอข้างต้นมา คุณคิดว่าตัวเองมีอาการที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือไม่ ลองสำรวจตัวเองและดูแลตัวเองด้วยนะคะ